สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็คือช่อง The Khawnieow ก็วันนี้แสงก็จะมา cast Free Fire ให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะ จาก EP ที่แล้วที่แสง cast ไปก็ผลตอบรับก็ดีเหมือนกันถึงแสงจะเล่นกากไปนิดนึงนะคะ ก็มีผลตอบรับที่ดี แต่ตอนนี้แสงก็ไปฝึกฝีมือมาเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูกันนะคะว่าวันนี้แสงจะเล่นได้ที่หนึ่งหรือเปล่าเนาะ ก็ไม่ได้ฝึกจากไหนมานะคะ ก็แบบเรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ แสงก็จะได้มา cast ให้ทุกคนดูอีกนะคะ เข้าเกมมาแล้ว ปิดไปก่อน สำหรับตอนนี้นะคะ แสงก็เข้าไปในเวลที่เท่าไหร่ เวล10แล้วนะคะ ก็ติด top ก็ 85% เนาะ ก็เล่นมาตั้งแต่วันนั้นที่เล่นกากมาก็เล่นมาพัฒนามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่เก็บของเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันเลย แสงก็จะเล่นในโหมดชำระบาปนะคะ เข้าเกมเลย ก็วันนี้หัวก็จะ ออกแบบสะท้อนแสงเม่งๆหน่อยนะคะ หัววันนี้ ว้าว ก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ชอบแสง cast เกมก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ แสงจะได้ cast มาให้ทุกคนดูอีกเนาะ เข้าเกมมาแล้วจ้า แสงก็ได้ cast ใน mobile นะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มแสงนิดนึง เราจะลงที่บราซิเลียก็แล้วกันนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ร่มของแสงก็เป็นแบบหน้าหนาวเป็นหิมะ รูปหิมะอยู่เลย ก็เพิ่งได้นะคะ ชวบ เราก็จะไปหาเกาะหากล่อง อันนี้อัพเกาะอัพเกาะ เราจะไปหาเกาะแล้วก็หา อะไรนะ ฟาร์มของก่อน ฟาร์มของก่อนจ้า แสงคิดว่า Free Fire นี้เกาะกับหมวกจะหายากนะคะ หายากกว่า PUBG อ่ะ นั่นเราได้แล้วค่ะ นี่มีคนบู๊กันนะคะ หมวกได้แล้วแต่เกาะยังไม่ได้นะคะ ตอนเจอเห็ดเดี๋ยวเราจะกินเห็ดไปก่อน อย่ามันหลอนหลังเขานะ บางคนถามว่าหลอนหลังคืออะไรแบบ นึกว่าคนไทยแบบคนภาคกลางเขารู้เรื่องนะคะ ว่าหลอนหลังคืออะไรแบบ ยังไงอะเหมือนแทงข้างหลังอะไรอย่างงี้หลอนหลัง ว้าวว้าวว้าวเหมือนมันยิงกัน เรายังไม่กล้าไปบุกนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีเกาะเลยอะ นอนเหมือนมันอยู่ใกล้เรานะคะ เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมาแล้ว เข้าไปเข้าไป มันหนีมันหนี โอ้ เรียบร้อยตายหนึ่ง เราก็ฟาร์มแล้วก็หาคนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เกาะก็ยังไม่ได้ ปาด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  เหมือนจะเห็นเกาะแล้วนะคะ ไม่ใช่นะคะ กระเป๋า ก็ยังดีที่ได้กระเป๋ามานะคะ เดี๋ยวเราจะฟาร์มของแบบดีๆ ว้าว เฮ้ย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  อยู่ไหน มันอยู่ไหน โอ้ย ทำไมยิงยาก เรียบร้อย ตายอีกหนึ่ง ปาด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  เรียบร้อย ตายอีกหนึ่ง อยู่ในบ้าน ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ปาดปาดปาด ก็กระสุนก็เกือบหมดเลยนะคะ อีอีอี ทะทองดำ เราก็จะไปเอาอาวุธแบบ คนกระจอกที่เรายิงไปนะคะ เยอะเยอะเยอะเหมือนกัน กระสุนก็เก็บไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราแบบเหมือนจะยิงเปลืองกระสุนมากเลย ไปต่อค่ะ ปัดปัดปัดยิงกันตรงไหน เอาเอาเอา ตาย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนไม่เห็นตัวมัน เรียบร้อยอีกหนึ่ง ขอไปอัพยาก่อนนะคะ เฮ้ย มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เรียบร้อยอีกหนึ่ง บอกได้คำเดียวว่าเปลืองกระสุนมาก ก็ล่ากันไปนะคะ ล่ากันไปยาวๆเลยจ้า นอนนอนนอน นั่น เรียบร้อยอีกแล้วจ้า มา ขอเปลี่ยนเกาะ ว้าว ปืนลั่น airdrop ตรงไหนอะ ว้าว เหมือนจะใกล้เรานะคะ แต่ว่ามันก็เสี่ยงเหมือนกันที่เราจะไปเอา airdrop ไม่เจอเห็ด เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเห็ดหรือเปล่า ว้าว ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางวงนะคะ ก็แบบชิวๆได้อีก ตอนนี้ก็เหลืออีก5 อีก4สิ รวมของเราเป็นอีก5คนอยู่ไหน คน ออกมาให้ฉันยิงสักดีๆนะ เจ้าจอกจอกจอก คนจอก คนจอก นะ ไหนล่ะ airdrop ตกไหนล่ะ เหมือนจะเป็นเกาะ เราขอเปลี่ยนเกาะกันก่อนนะคะ เกาะเวล2เหมือนกัน โอเค โอเค มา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  มา เฮ้ย รถมานะคะ ตอนนี้เสียงรถ โอ้ย บังคับยากจริงเหรอ มันก็ได้ไปเรียบร้อยแล้ว ว่าคนฉลาด 2019 นะคะ เราจะหลบอยู่แต่ในบ้านนะคะ ไม่ออกไปไหน วงก็บีบมา เฮ้ย คน โอ้โหยิงไม่ตายครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งมันอยู่ไหน นั่นไง นั่นไง โอ้โหปืนหมด ระเบิดค่ะ โอ้โห หัว ก็สรุปแล้วนะคะพี่ก็ได้ที่2ไปนะคะเอาจริงๆเลย Free Fire ก็ไม่เคยได้ที่1เลยนะคะได้แต่ที่2นะคะ2ที่3 4 5ไปจนถึงที่20กว่าก็มีค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ชอบแสง cast เกมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะว่าฝีมือของแสงเนี่ยแบบพัฒนาไปหรือเปล่าวันนี้ก็9 kill อะค่ะแบบ10 kill อยู่แล้วเนาะถ้าเราได้ที่1อะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวใหม่นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวจะมา cast เกมให้ดูบ่อยๆนะบ๊ายบาย